สวัสดีครับ ผม Jame Tanatat ครับ คลิปนี้จะมารีวิวในการใช้เลนส์ Yongnuo 50mm f 1.8 เวอร์ชัน2 ครับ นี่ครับ เป็น Yongnuo 50 มิล ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวเลนส์แล้วก็ hood ครับ เป็น hood อลูมิเนียม ที่เขาแถมมาให้นะ ผมจะลองถอดดู อุ้ยเสียวฟันนะเนี่ย เสียวฟันโอ้ มีฝุ่นเยอะหน่อยผมใส่ ฟิลเตอร์ไว้อยู่ ฝุ่นน่าจะไม่ค่อยเข้าตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ สวยงาม คือผมจะต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเลนส์ตัวนี้ในการถ่ายภาพบุคคลนะครับ เนื่องจากตัวเลนส์ตัวเนี้ย f กว้างที่สุดถึง 1.8 เลย แต่ว่าเอาจริงๆ ไม่มีใครใช้ 1.8 หรอกครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็กำลังสัก 2.8 แต่กำลังดี มันถ่ายคนยังไง มันถ่ายคนเพราะว่ามันเป็นช่วงระยะที่ซูม 50 มิลเราไม่ได้ถ่ายมุมกว้าง ถ้ามุมกว้างก็ต้องประมาณสัก 18 17 16 พอระยะมันแคบลงอะครับ มันก็จะเจาะไปที่บุคคล ก็หมายความว่าเลนส์ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการถ่ายบุคคลนั่นเอง จริงๆแล้วเลนส์ตัวเนี้ยสามารถถ่าย landscape ได้ไหม landscape ก็คือภาพกว้างๆนะครับคำตอบคือก็ถ่ายได้เหมือนกัน ภาพแบบมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆคุณจะต้องไปถ่ายตามภูเขา มันจะได้อีกอารมณ์นึงอ่ะ พูดตรงๆนะ ผมก็ใช้รับงานใช้เลนส์ตัวนี้แหละ ในการถ่าย เพราะว่าเราไม่ได้มองแบบคอมพิวเตอร์ เรามองแบบสายตาคน ถ้าเราเห็นแบบว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันสวยก็คือสวย เพราะฉะนั้นนะครับ ตัดไปได้เลยนะครับ เลนส์ถูกภาพห่วย เลนส์แพงภาพสวยนะครับ ตัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณครับในการถ่ายภาพว่าคุณเนี่ยมีทักษะในการถ่ายภาพมากแค่ไหน ในการปรับตั้งค่าโหมดต่างๆของภาพครับ ทีนี้พูดในเรื่องของการถ่ายวิดีโอสำหรับเลนส์ fix ครับ เลนส์ fix เนี่ยมันเป็นอารมณ์ของภาพก็คือภาพแคบ เจาะไปที่บุคคลคนนั้นเลย เราต้องการจะให้ชัดข้างหลังเบลอหรือว่าข้างหน้าเบลอๆหน่อย ถ้าเกิดเขาอยู่ใกล้เลนส์มาก ในการถ่ายภาพกับวิดีโอเนี่ยแทบจะไม่ต่างกัน มันต่างที่ภาพเคลื่อนไหวนั่นแหละ คือผมจะบอกว่าตัวเนี่ยลองไปซื้อใช้ดูครับ ราคาถูกมากราคาหลักพันกว่าบาทเอง 2,000 ต้นๆ ผมบอกเลยนะครับว่าพี่จีนก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ เรื่องคุณภาพของภาพที่ออกมา คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นทำสตูดิโอใหญ่ๆ ที่เป็นแบบราคาหลักแสนน่ะ แต่ว่าคุณแค่รับมาถ่ายงานต่างๆ หรือว่ามาถ่ายเพื่อนอย่างเงี้ย ถ่ายรับปริญญา ผมบอกว่าโคตรเหลือครับ แต่ผมจะลองใช้ mirrorless ดู อันนี้เป็น Tamron ผมไม่ได้รีวิวนะ อยู่นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่เป็น mirrorless เป็น mirrorless ที่ต่อด้วยอะแดปเตอร์นะ ต่อครับ โดยเอาตัวสีแดงเนี้ย ให้ต่อกัน เห็นปะมองไม่เห็น นี่นี่เห็นไหม พอหลังจากนั้นครับ บิดชิมครีมจุ่มนม เสร็จเรียบร้อย พร้อมถ่ายภาพ พร้อมถ่ายภาพจริงๆ เฮ้ย ถอดออกก่อน นี่ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายด้วยวิดีโอ sample สักช็อตหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ นี่คือคุณภาพของเลนส์Yongnuo 50mm f 1.8 ครับ แต่ผมก็ใช้ f 2.8แหละไม่มีใครใช้ f 1.8 หรอกครับ ภาพมันไม่คม จริงๆ มันเบลอก็จริงนะ แต่ว่าภาพมันไม่คมก็ประมาณนี้ เห็นไหม ทีนี้ผมก็ลองมาโฟกัสตัวหัวแคนนอนมั่ง เห็นไหมคุณเอาไปถ่ายภาพอาหารหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยที่เราพูดกันน่ะ คือมันจะดีกว่ามากที่คุณใช้ซอฟต์แวร์ของสมาร์ทโฟนในการเบลอหลังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณแบบลงโซเชียลสวยๆได้ แต่ผมว่า มันไม่สุดเท่ากับการถ่ายด้วยกล้องจริงๆหรอก เชื่อดิ คือคุณภาพมันต่างกันแล้วอ่ะ มันต่างกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดขำๆก็ใช้มือถือก็ได้ ไม่ต้องคิดมาก จริงๆ แล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นแบบ DSLR ตัวเล็กๆเนี่ย แล้วต่อด้วย เลนส์ fix เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าถือยังไงก็หล่อ เอาไปถ่ายยังไงก็มีคนชอบโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยสาวๆเนี่ยชอบแน่นอน ผู้ชายก็ชอบ คือชอบหมดนั่นแหละ การถ่ายภาพบุคคลอ่ะ ใครที่หน้าตาดีใครๆก็ชอบกันทั้งนั้นแหละครับ เชื่อผมดิ <laughs> ถ้าพูดถึงว่าเลนส์ตัวเนี้ยมันสามารถถ่ายงานอะไรได้บ้าง ผม แหมมาพูดบอกว่าถ่ายได้บ้างเหมือนผมไปเจาะจงเลยนะ เอางี้กัน overview ถ่ายได้ทุกงานครับ ยกเว้นนะครับ ภาพที่ถ่ายมุมกว้าง คือมันเป็นมุมแคบ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับคลิปอะไรในการถ่ายภาพยังไง อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับ ของจริงของจริง มันสวยด้วยแหละ